เดี๋ยวมาลองคีบตุ๊กตาตัวเล็กกัน มันต้องคีบสามตัว จะได้แลกตัวใหญ่ได้หนึ่งตัว
ไม่ถึง ไม่ถึงให้พี่เขามาจับนะ หยิบมาโชว์หน่อย
ได้แล้วครบสามตัว
ครบแล้วสามตัวคุณแม่
แลกอะไรดี
ให้แม่เลือกเลย
มาแลกตัวไหนกันดี สุดท้ายเราก็ได้มิกกี้เมาส์มา มาดูผลงานของเราวันนี้